ครับรับทันนี่ฮะโอ้โห นายกเตะซ้ายมาแค่บวกขวาทันที
หมัดซ้ายนะครับไซโยกโดนขวาซ้ายขวาแล้วก็ขวาซ้ายขวาของทันครับไซโยกพยายามจะกอดเอาไว้ก่อนไปพับในครับเอาหมัดซ้ายตรงครับของไซโยกแข้งขวาสูงขึ้นก้านคอครับทัน
โอ้ย 24 ปีแล้วฮะ โอ้ย
โอ้ยโดนเลยครับ
โอ้อาทันจบสนามโอ้
โอ้ยล่วงก่อนเลยครับไซโยกครับ
โอ้ทัน สนามไปสนามยิบเลยสนามไปได้สนามไปได้สนามโอ้ยสนาม
แม่หมัดขวาซ้ายขวาหมัดขวาซ้ายขวานะครับเราถากไปถากมาครับต่อยขวาลำตัวครับพยายามเปิดหน้าของไซโยกครับฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับไซโยก
เสียแรงไปเยอะครับออกมาที่มันวืดออกไปอย่างนี้โอ้โหแต่ตรงนี้ครับขอทับแม่ก้นจำเบ้าครับ
คือ
สำหรับเสือร้าย
เนี่ยครับคือไซโยกต่อยกว้างๆแต่ว่าระยะทางตรงเนี่ยทางด้านของทันถึงก่อนอยากจะฮุกขวานะครับไซโยกครับเตะซ้ายครับโดนหมัด1
นี่ฮะ
2 3ของทันครับ นักมวยจากกัมพูชานะครับทันครับเอาไซโยกเอาจ้วงหมัดอูดแรกแบบนี้หน้าหวาดเสียวแทนครับ
แม่
หายแล้วแหละพยายามเตะซ้ายครับไซโยกดวลหมัดขวาครับ
ออกแข้งซ้ายแล้วดีขึ้นครับไซโยกนี่ฮะ3-4แข้งติดๆครับ
แม่มาท่าทีของไซโยกนี้มาด้วยความตั้งใจเลยนะครับ
บอกว่านิ่งขึ้นเยอะครับนิ่งขึ้นเยอะครับถึงแม้จะโดนหนึ่งนับแต่ว่าฟื้นเร็วแสดงว่าร่างกายนั้นมาดีครับ
โอ้โดนหมัดซ้ายเอาแขวงเลยครับ
อ้าวยังไงยังไง
โอ้เอียงเลยครับ เอียงครับทางด้านของทันนะครับแต่ไม่ร่วงนะครับโอ้
มาช่วยมาได้เอ้ยทันมันช่วยมาตีโอ้
เตะซ้ายมานะครับไซโยกครับ
โอ้เจาะเจาะ
แล้วต่อยลำตัว
โอ้ทันเจาะ
โอ้โดนลำตัวคือท้อง
ท้อง เจาะเจาะ
จ้อคือ
จุก
จุกแล้วนะครับ เตะซ้ายครับโอ้้เข้าเต็มพุงเลยครับ
โอ โอ้ยขยมเจ้ามนุยใหญ่
ไหวไม่ไหวครับทำท่าจะไม่ลุกแล้วนะ
ทันนิทีเนี่ยนับไปเยอะครับโอ้ยแม่ เจอครับเจอจุดอ่อนแล้วครับเจอจุดอ่อนแล้วครับตายแล้วครับตายแล้ว
โอ้ เรียบร้อยเลยครับ
โอ้ดูครับนี่นะครับ
นี่ครับตอนนี้เริ่ม
แต่อยู่ก็อยู่ระยะไกลโอ้โหโด้นศอกนี่ครับแตกครับตรงนี้แตกฮะ
โอ ครับ
ภาษาเขมรเรียกว่าปัวนี่ฮะจะปัว
นั่นแหละครับ ขวาลำตัวครับกรรมการนับครับแล้วก็เตะซ้ายเข้าเต็มยุ้งเท้าอีกแล้วครับที่สองฮะ
ตบทเวงตึดทเวงดังปัวเจาะเลยฮะ
ยังอึดอยู่แข้ง
แล้วก็มาโดนอีกสองแข้ง